ค่ะวันนี้นะคะปูอยู่ที่หมู่บ้านราชพฤกษ์สุวรรณภูมิลาดกระบังนะคะ ที่ซอยฉลองกรุง 61 นะคะ จะพามาพูดคุยทำความรู้จักกันนะคะ กับทางท่านเจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะคะ บ้านสวยทำเลดีหลังมุมอีกต่างหากด้วยนะคะ แล้วก็พื้นที่เยอะมากๆด้วยนะคะ ก็อยากจะมา พามาแนะนำนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกับท่านเจ้าของบ้านสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าบ้านสวยทำเลดีขนาดนี้นะคะ แล้วทำไมจะขายซะล่ะคะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของบ้านกันเลยค่ะ อ้าวมาถึงบ้านกันแล้ว เจ้าของบ้านอยู่ไหมนะแต่นัดกันไว้แล้ว คุณทันคะอยู่บ้านไหมคะ
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปู
สวัสดีค่ะแวะมาเยี่ยมค่ะ
ค่ะ
คุณทันแหมวันนี้สวยเชียว
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอแวะมาเยี่ยมเยียนมาพูดคุยกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
เห็นว่ากำลังจะกลับต่างประเทศละ
<laughs>
<laughs> ค่ะคุณทันโหนึกว่าจะไม่อยู่บ้านซะแล้วนะคะ เพราะว่าเรานัดกันก่อนแล้วเนาะว่าจะแวะมาเยี่ยมเพิ่งกลับจากต่างประเทศเนาะแล้วก็จะกลับไปอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะกำลังจะกลับแล้วอีก5
<laughs>
วันค่ะ
อีก5 วันก็จะกลับแล้วใช่ไหมคะอ่ะวันนี้นะคะปูก็จะพามาพูดคุยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
กับท่านเจ้าของบ้านหลังนี้กัน คือบ้านแบบ คือดีมากใหม่มากทำเลดีได้หลังมุมอีกต่างหากนะคะอยู่ในหมู่บ้านราชพฤกษ์สุวรรณภูมิลาดกระบังนะคะ
ค่ะ
ซอยฉลองกรุง 61 ค่ะ ราคาขายแค่ 2,690,000 เองนะคะ คือราคาอันนี้คือถูกมากกับที่ดิน 31.7 ตารางวา
ใช่
แล้วก็เป็นหลังมุมด้วยนะคะ ได้หลังมุมอยู่ต้นโครงการนะคะ เป็นติดถนนเมนโครงการนะคะ คือน่าอยู่มากๆนะคะ แล้วก็บ้านเนี่ยหันไปทิศเหนือด้วยนะคะ สภาพใหม่มากแล้วก็มีการปรับปรุงอะไรให้นะคะ เยอะทีเดียวคือท่านผู้ดูแลคนใหม่หรือท่านผู้ที่สนใจนะคะ เจ้าของคนใหม่เนี่ยหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ คือได้บ้านพร้อมอยู่นะคะ แถมยังมีที่ดินเหลือด้านข้างอีกเยอะเลยนะคะ จอดรถก็ได้ตั้ง2 คันนะคะคือแบบทั้งหลายทั้งปวงที่เราพูดมาเนี่ยนะคะ คือแล้วทำไมคุณทันถึงจะขายราคาบ้านดีขนาดเนี้ย
อ๋อเพราะว่าฮันแต่งงานนะคะจะต้องย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
ถามว่าเสียดายไหมเสียดายแต่ว่าเหมือนเราต้องไปอยู่ที่นู่นแล้วแล้วบ้านนี้มันก็จะไม่มีคนดูแลอะค่ะใช่ก็เลย
ค่ะ อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าคือจะย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศที่ฝรั่งเศสเลย
ย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศใช่ค่ะ
อ๋อโอเคก็เข้าใจได้เนาะ
ใช
ถ้าย้าย่ไปก็บ้านก็ไม่มีใครดูแลแล้วก็ส่งต่อให้กับ
ใช่ค่ะ เจ้าของคนใหม่เข้ามาดูแล
เนาะเจ้าของคนใหม่ดีกว่าใช่ค่ะแล้วราคาก็แบบ
รักบ้านนี้มากนะคะ <laughs> ใช่
เข้าใจได้เลยค่ะเพราะว่าแบบบ้านเนี่ยเห็นสภาพอะไรต่างๆแล้วคือแบบเรารู้เลยว่าคนรักบ้านนะคะ
ค่ะ
รักบ้านจริงๆนะคะ บ้านก็ดีทำเลก็ดีอยู่หลังมุมนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่อยู่ ใกล้สนามบินนะคะ ท่านที่เดินทางบ่อยทำงานที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็น่าสนใจหลังนี้นะคะ หรือว่านิคมอุตสาหกรรมเนี่ยจะใกล้สุดแล้วนะคะ ถ้าท่านไหนที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะคะ ก็จะอยู่ใกล้และก็
โซนมีนบุรีด้วยนะคะ
ใกล้ๆมีนบุรี
ใช่เดินทาง
บางท่านนะคะที่ทำงานที่ย่านรามคำแหงมอรามอย่างเงี้ยค่ะก็มีมาหาบ้านโซนนี้เหมือนกันนะคะ ออกมาหน่อยแต่ว่าเราได้ธรรมชาตินะคะ บรรยากาศที่น่าอยู่นะคะยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากนะคะ
ใช่
อากาศก็ดีนะคะ อีกที่หนึ่งก็ม เขาต้องเรียกว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
พระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งก็ใกล้นะคะ คือทำเลก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ถนนฉลองกรุง ซอยฉลองกรุง 61 นะคะ เข้ามาง่ายๆนะคะอ่ะ ทีนี้เนี่ยเรื่องราคาขายเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเท่าไหร่นะคะ
<clears throat> 2,690,000 บาทค่ะเท่านั้น
2,690,000 บาทนะคะ ตอนเมื่อก่อนนี่คือเท่าไหร่นะคะ
2,870,000 บาทใช่ค่ะ
70,000 ลดลงมาให้เยอะนะคะ แต่ตอนตั้งราคาตอนแรกเนี่ยก็คือตั้งถูกมากแล้วนะคะ ถ้าบ้านไซส์เนี้ยมันต้องอยู่ราวๆ3
ใช่ค่ะ
ล้าน
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือลดลงมาเหลือแค่2,690,000นะคะ คือราคาเนี้ยบอกได้เลยว่าคุณทันน่ะขายแล้วขาดทุน เพราะว่า
ใช่ค่ะ
นะคะคือแกบอกว่าแกจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ทำเนี่ยคือแกขอแค่ไปปิดยอดธนาคารแค่นั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าแกขาดส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
คือส่งปกตินะคะ
<chuckles> ทรงปกติใช่ค่ะ
แต่ว่าแบบแค่แบบอ้าวขอแค่ไปปิดยอดธนาคาร แค่นั้นเอง แล้วก็มีทั้งค่าโอนค่าภาษีต่างๆ
ใช่
หักค่าทำงานของเอเจนต์นะคะ ก็ถือว่าปูคำนวณลองดูแล้วนะคะ แกขาดทุนจริงๆนะคะ ยอมขายขาดทุนนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็ท่านไหนที่สนใจนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ บ้านดีๆหลังนี้นะคะ เป็นทาวน์โฮมหลังมุมหลังนี้นะคะ ก็ให้โทรหาผ่านปูมาได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าท่านเจ้าของเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะขายเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
วันที่ 24 ก็ต้องบินกลับฝรั่งเศสแล้วเนาะ นะคะ ก็ให้โทรหาปูได้นะคะ ที่เบอร์ 0922835624 นะคะ กับปูบ้านปู Property นะคะ ค่ะและนี่ก็คือท่านเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ชื่อคุณทันนะคะ ก็จะได้เป็นการยืนยันด้วยว่าเนี่ยคุณทันเจ้าของบ้านตัวจริงนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ปูเป็นเอเจนต์นะคะ ให้ปูรับหน้าที่ช่วยดูแล การขายให้นะคะ เพราะว่าทางคุณทันเองก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศนะคะ แกก็จะไม่สะดวกนะคะที่จะทำการขายเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สนใจก็โทรหาปูได้นะคะ เดี๋ยวตามเบอร์ที่ปูขึ้นให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณทันมากๆเลยที่ ให้ปูแวะมาพูดคุยนะคะ มาแนะนำตัวกับ <coughs> ท่านผู้ชมนะคะ ท่านที่ผู้สนใจนะคะ ที่จะหาซื้อบ้านนะคะโซนนี้นะคะ ถนนฉลองกรุงซอยฉลองกรุง 61 นะคะ หรือว่ามันยังเป็นเขตลาดกระบังอยู่นะคะ เขตลำปะทิว สุวินทวงศ์ย่านนี้นะคะ ใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมินะคะ นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะคะมพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะอ่ะถ้าท่านไหนสนใจบ้านโซนนี้นะคะ ก็โทรหาปูนัดเข้ามาดูบ้านกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปูกับคุณทันนะคะ ก็จะต้องลากันไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณทัน <laughs> เดี๋ยวไว้เดินทางกลับปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เจอกันใหม่
ค่ะขอบคุณค่ะ